เนี่ยครับผล ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆคนนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับผมมาออกหมายนะครับตกปลาที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็สำหรับหมายนี้นะครับก็ ไม่ได้มานานแล้วนะครับประมาณสี่เดือนได้นะครับผม ก็ตอนนี้น้ำขึ้นน้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่าปลาจะ จำเหยื่อของเราได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ไปลองลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับผมวันนี้ก็ ผมเอาเบ็ดมาสี่คันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม ไปครับ ครับก็สำหรับสูตรเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นมะขวิดครับถุงหนึ่งขนมปังถุงหนึ่งแล้วก็ลำถุงหนึ่งนะครับสามอย่างนี่นะครับผมอย่างละถุงนะครับก็ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ปั้นใส่ตะกร้อ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เบ็ดตัวล่างนี่ก็จะเกี่ยวเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็มีเบ็ดข้างบนอีกสองตัวก็จะเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับแล้วก็เหน็บเข้าไป ในตะกร้อประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตะกร้ออันไหนที่มันมีเบ็ดแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยครับผมก็จะเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมก่อนนะครับแล้วก็เอาขนมปัง หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ เพื่อกันที่ว่าเวลาเราตีไป ขนมปังมันหลุด มันก็ยังเหลือเป็นเม็ดโฟมเกาะตัวเบ็ดอยู่นะครับ
เนี่ยตัวลมพัดแรง
ครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณสภาพหมายของเรานะครับ ก็ตอนนี้ผมลง เบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับผมทั้งหมดสี่คันนะครับผมแล้วก็มีมากับพี่ปอนครับพี่ปอนก็ตีหน้าดินไปคันหนึ่งนะครับแล้วก็ตกสปิวครับ ก็พี่ปอนได้หลายแต้มอยู่นะครับได้หกเจ็ดตัวนะครับเป็นพวกปลากระมังนะครับแล้วก็มีได้ปลากดมาตัวหนึ่งนะครับผมกระมังสี่ห้าตัวนะครับแล้วก็ปลากดตัวหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้ผมไม่ได้มานานนะครับผมประมาณสี่เดือนได้นะครับตอนนี้ก็ น้ำน้ำขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับขึ้นมาจะถึงชายตลิ่งนี่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านด้านข้างที่เป็นบริเวณที่นั่งนี่ก็จะ เต็มไปด้วย ต้นไม้แล้วก็หญ้านะครับขึ้น เยอะมากเลยนะครับผม ขึ้นเต็มเลยนะครับแต่ก็ข้อดีก็คือว่ามีร่มนะครับ <laughs> มีร่มหลบพักนะครับก่อนมันไม่มีต้นไม้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน ยาวๆครับผมว่าวันนี้จะมีผลงาน ให้นาๆได้ชมกันกี่แต้ม ครับผม ครับผมนานะครับตอนนี้ครับมามาแล้วนะครับผมแต้มแรกนะครับ เป็นปลาตะโกกนะครับผมก็ไซส์ประมาณ สองขีดสามขีดได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันครับ
พี่วิ่งเหยื่อน่ะ
นี่เพิ่งจะรหัสรอบที่สอง
เพิ่งเปลี่ยนเงี้ย เจ็ดโมงอ่ะ
ถ้ามันไม่กินก็ปล่อยแม่มเลย ถ้าลวกแค่ไฟลุก
เออเออถูก
ก็ถ้าลวกแค่ไฟลุกไง
มาอีกแต้มนะครับผมนะครับตัวนี้เป็น ปลาตะเพียนนะครับผมแต้มที่สองของเรานะครับ น่าจะใช่หรือว่าตัวมันยาวๆนะครับ โอเคครับ ครับผมนานะครับเนี่ยครับ มาอีกแต้มหนึ่งนะครับผมเป็นตะโกกนะครับเมื่อกี้เปิดกล้องไม่ทันนะครับผมรีบไปวัดก่อนนะครับ ก็เลยให้พี่ปอนนะครับ ถ่ายให้นะครับ โอเคครับแต้มที่สามครับผมตะโกกครับไซส์สวยๆครับผม
ว่าที่มันย่อนลงมามันมันไม่ไป
ปาไม่ติด
มาอีกแต้มนะครับผมนะครับแต้มที่สี่นะครับตะโกก <laughs> นี่ครับ เอาละครับตะโกกเริ่มเข้าแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผมว่า จะมีไซส์สวยๆเข้ามาเยือนเราหรือเปล่านะครับผม โอเคครับสี่แต้มแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม อันนี้เป็นปลากระมังนะครับ วันนี้เพิ่งเจอปลากระมังนะครับ นี่นะครับ แต่เป็นไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้ประมาณ สองสามนิ้วได้นะครับ โอเคครับ ช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งครับ สิบโมงครึ่งปลากินถี่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ต่อไปครับ นี่ครับผมนะครับ กินติดกันเลยนะครับ ไม่ถึงห้านาทีนะครับ กระมังครับ ก็ขยับไซส์ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ มาอีกแต้มนะครับผมนะครับกระมังครับตอนนี้ ยิ่งตกยิ่งเล็กนะครับ เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ
ที่ถ่ายเมื่อกี้ไงถูกผ้าเนี่ยไอ้เล็ก
อยู่ไหม
เนี่ยเป็ด
อ่ามีแต้มนะครับ
กูถังไว้ใจไม่ได้
นี่นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับผมนี่ผมวัดไม่ทันนะครับผมให้พี่ปอนวัดให้นะครับ ก็เป็นกระมังนะครับไซส์ ไซส์ โอเคเลยนะครับผมอ่าโอเคครับมาอีกหนึ่งแต้มครับสวยๆครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมแต้มที่แปดนะครับ กระมังนะครับก็ไซส์ สวยนะครับสี่นิ้วครับผม นี่ครับ ขาดนะครับผมไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้สายเล็กด้วยนะครับสาย สิบ สิบห้าปอนด์นะครับสิบสองหรือสิบห้าเนี่ยครับจำไม่ได้นะครับสายเก่าเลยครับ สละชีพไปแล้วครับหนึ่งชุด ครับผมนะนะครับนี่นะครับ เมื่อกี้เบ็ดติดนะครับผมก็เลยตัดสินใจ ดึงนะครับดึงไปดึงมาหลุดนะครับแล้วก็ได้เป็นตะกร้อพวงมาด้วยนะครับ ก็คือเป็นตะกร้อของผมที่ขาดไปก่อนหน้านี้นะครับมันติดปลานะครับดึงก็เลยขาดแล้วคันนี้ก็คือว่าร่องรอยมันโดน ไม่รู้ว่าปลาชะโดหรือว่าเป็นพวกปลากายนะครับมันกัดเนี่ยนะครับ ไส้แตกเลยนะครับ หางเหิงก็โดนกัดนะครับ นี่ครับ เบ็ดมันติดนะครับก็เลยดึงดึงแล้วก็ได้ปลามาด้วยนะครับแต่ว่าร่องรอยมัน นี่นะครับปลาตะเพียนนะครับโดนกัดนะครับ ไส้แตกเลยครับผม ดูทันป่ะไม่รู้ ประมาณ ดึงแรง ครับผมมาอีกหนึ่งแต้มครับนานะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเปิดกล้องนะครับดึงลอกดังเลยนะครับนึกว่าเป็นตะโกกนะครับ เป็นกระมังนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะครับอีกห้านาทีเที่ยงนะครับ นี่นะครับผม กระมังครับไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไซส์ทอดนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> อันนี้เป็นปากกานะครับผม นี่ครับนะครับ เป็นปากกานะครับปากกากินนะครับ อ่า แต่อันนี้มันเป็นไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ ให้มัน ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่นะครับ นี่เขาปล่อยนะครับผม ครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับก็ เมฆดำมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็อาจจะลองดูถึงประมาณสักบ่ายโมงนะครับ
ลองที่เลยนะตกปลาจริง ไอ้เลขเลข กู ถ้ามันก็ซื้อไม่อยากไปตกนะไม่ให้ตก กูกินแล้วไม่ควรตีมันก็ดีนะ มันงั้นเองเหี้ยมันใจดี พูดอีกแล้วอ่ะ ใช้มาพดกันเลยอ่ะ ไม่ใช่ดิเราก็ต้อง นี่ก็แหมเย็น ยังจะกลัวดำอีกเหรอ
ครับผมนะครับก็เสียดายนะครับพอดีปลามันลากแล้วนะครับมัวแต่ <laughs> เปิดกล้องนะครับก็เลยไม่ทันนะครับ ปลาลากเข้าตอนะครับ นี่ครับ ครับผมก็สรุปผลงานนะครับนานาก็วันนี้ก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับผลงานนะครับก็เป็น ตะโกกนะครับไซส์สวยๆนะครับผมสามตัวนะครับแล้วก็มีปลากระมังมีตะเพียนนะครับรวมแล้วก็ประมาณสิบตัวได้นะครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับก็ใช้เวลาตกตั้งแต่ประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็ ใสดีครับนะครับ สวยๆครับตะโกกครับ โกกตะเพียนกระมัง นะครับผมก็ โอเคนะครับก็ทีแรกกะว่าจะอยู่ยันช่วงเย็นนะครับแต่ว่าพอดีว่าหิวข้าวนะครับไม่ได้เอาข้าวมากินนะครับแล้วก็เมื่อกี้ฝนมาสองรอบแล้วนะครับกลัวว่าถ้าฝนตกแล้วจะไม่ทันนะครับผมยังไงก็ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับหมายนี้ก็มีตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ปลาสวายไม่เข้าเลยนะครับนานาเขามาเฝ้าสวายกันเป็นห้าหกคนเลยนะครับไม่มีใครโดนเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ฝากนะทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ